สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนเช้าๆแต่บ่แม่นตอนเช้าสำหรับบ้านเฮาดอกเนาะมันเป็นตอนแลงสำหรับบ้านเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นขึ้นไปเที่ยวปราสาทบนยอดเขาพี่น้องจ๋าเพิ่นก็คิดฮอดเนาะจ้าเพิ่นเที่ยวผู้เดียวเพิ่นก็เหงาๆหงอยๆเลยค่ะเนาะไปก็คิดวิตกกังวลยามใดน้อวิไลสิมาพะนะว่าได้แต่ถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งเพราะว่าหยังพี่น้องคะวิไลบอกว่าถ้าถ่ายวิดีโอส่งมาให้เบิ่งแหน่เด้ออยู่ไสว่าซั้นเพิ่นผัดตั้งกล้องเป็นแนวนี้พี่น้องจ๋าวิไลบอกให้ตั้งกล้องเป็นแนวนอนผัดตั้งกล้องเป็นแนวตั้งเลยกลายมาเป็นจั่งซี้พี่น้องเสร็จจากน้ำตกพี่น้องจ๋าลงมาหารถความเหงามันก็เข้ามาครอบคลุมเนาะจ้ะเนาะถ่ายรถมาให้กันเบิ่งพี่น้องค่ะถ่ายรถมาให้เบิ่งหนึ่งคันกับหนึ่งจักรยานเนาะจ้ะปกติก็สิใส่จักรยานสองคันล่ะพี่น้องแต่ว่าเราไปผู้เดียวเราก็เลยเอาจักรยานไปคันเดียวเอาเก้าอี้มานั่งสินั่งก็นั่งบ่ได้ว่าซั้นว่าอดบ่ได้ก็เลยลุกขึ้นไปถ่ายรูปมาให้เบิ่งถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งมันก็เป็นมันก็เป็นสาลานจอดรถในหมู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่แม่นแคมปิงเนาะเป็นลานจอดรถเพิ่นก็จอดได้เป็นเด็กมีเป็นสนามเด็กเล่นเด็กน้อยเล่นได้ปานนั้นล่ะค่ะเพราะว่าปกติวิไลกับพ่อใหญ่ถ้าออกเที่ยวพี่น้องจ๋าจะบ่ค่อยไปจอดแคมป์เนาะจ้ะเนาะเอาง่ายๆขี้เหนียวบ่อยากไปเสียค่าจอดเนาะ <laughs> เว้าซื่อๆเว้าตรงๆโลดพี่น้องคะบ่อยากไปเสียค่าจอดรถในแคมป์เนาะเพราะว่าค่าจอดแต่ละคืนแต่ละคืนมันก็บางเทื่อบางจุดมันก็บางหม้องก็ยี่สิบยูโรบางหม้องก็สิบยูโรเสียห้าเสียสิบจั่งซี้ก็บ่อยากเสียเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยจอดตามที่ว่าเป็นจุดที่ลานจอดรถคืออันดอกเหลืองๆนี่พี่น้องคะวิไลก็มักมักแต่ว่าวิไลก็บ่เคยกล้าเก็บกินจักเทื่อเขาเจ้าเอิ้นดอกคะน้าฝรั่งอิหยังนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะยามหม้องสวนเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าก็ปลูกมันมีทุกสีค่ะทั้งสีม่วงสีเหลืองนี่ล่ะไร่นาบ้านเพิ่นพี่น้องไร่นาบ้านเพิ่นก็จะแม่นงามโพดงามเหลืองามกะด้อกะเดี้ยงามแต๊งามว่าเนาะแล้วไร่นาบ้านเรามีแต่หญ้ารกอึ้งตึงหญ้าเขาเจ้าเป็นดอกเป็นสีเป็นสันสวยงามหญ้าบ้านเรามีแต่เขียวอย่างเดียวเขียวแล้วรกมันโดนหยังเอายาไปทายาว่าเนาะพี่น้องจ๋าวิไลก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลกับพ่อใหญ่แม็กเนาะจ้ะพี่น้องก็ให้ชมคลิปของพ่อใหญ่ไปก่อนเด้อจ้ะขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ